นะครับ กับวัตถุดิบนะครับ สามนะครับสามก็คือวัตถุดิบนะครับ ก็คือมะกรูดนะครับสามกิโล นะครับ แล้วก็ห้าส่วนห้านะครับ ก็ <coughs> เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าต้องเป็นน้ำนะครับ น้ำประปาที่พักไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ หรือน้ำบาดาล นะครับหนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้เขามีออกซิเจนก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะครับ แล้วก็ให้ นะครับ ให้ให้น้ำประปานะครับ นะครับ ให้ให้มันค้างคืนไว้ก่อนสักคืนหนึ่งนะครับ เพื่อให้กลิ่นคลอรีนมันหายไปนะครับ นะครับ นี่คือหนึ่งสามห้านะครับ สูตรหนึ่งสามห้าหมักไว้อย่างน้อยนะครับสิบห้าวัน นะครับ มันก็จะขึ้นฝ้าสีขาวนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ เหมือนถังนี้ อันนี้คือผ่านกระบวนการหมักมาแล้วนะครับยี่สิบวันขึ้นฝ้าสีขาวถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นฝ้าสีดำ นะครับ <coughs> ให้เราเติมกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง